เคยเจอปัญหานี้บ้างไหมครับ อยากเล่น Minecraft modspack สุดมันอย่าง อาร์ แอล Craft หรือ All the Mod จะติดตรงที่ไม่มี ไอ ดี แท้ จะซื้อก็แพงแพงนี่ผมมันมีมาแชร์ครับ ไปเจอกันครับ ขั้นตอนแรกในการเล่น modspack นะครับ คือโหลดตัว Launcher นะครับ โดย Copy Link หรือกดลิงก์จากใต้ Description ครับ ทำการโหลดตัว Prism Launcher มาครับ ทำการติดตั้งครับ กด Next ไปเรื่อยเลยครับ กดรันโปรแกรมขึ้นมาครับ นี่คือหน้าต่างสำหรับคนที่มี ไอ ดี แท้นะครับ สามารถเพิ่มได้ ถ้าไม่มีสามารถกดข้ามได้เลยครับ เสร็จแล้วกดรูปหัวคนขวามือครับ กด Manage Account แล้วกด Add Offline ครับ ตั้งชื่อตัวละครที่ต้องการครับ กดโอเค ปิดหน้าต่างไปครับ ครับต่อไปจะเป็นของ Modspack นะครับ กดซ้ายบนครับ อันนี้สามารถเลือก mod ได้หลากหลายเวอร์ชันครับ เดี๋ยวผมจะเลือกของ CurseForge นะครับ เป็น mod อาร์ แอล ครับ เสร็จแล้วทำการเลือกเวอร์ชันทางขวามือครับ เวอร์ชันล่าสุด แล้วกดโอเคครับ รอติดตั้งสักครู่ครับ ครับ ถ้าขึ้นหน้าต่างแจ้งว่า missing mod นะครับ ให้เรากด open missing จนกว่าจะมี mod ครบนะครับ เช่นเราขาดสามตัวให้กดสามครั้งครับ เสร็จแล้วกดโอเคครับ ก่อนกด Run Modspack นะครับ ผมแนะนำให้มีการตั้งค่าการใช้แรมนะครับ เพื่อความลื่นไหลนะครับ ไปที่ Edit ครับ เสร็จแล้วไปตัวของ Setting เสร็จแล้วไปที่ของ Java ครับ และทำการติ๊กถูกที่ Memory ครับ ตัวเราจะตั้งค่าที่ Maximum Memory ครับ โดยการคิดนะครับ ก็คือสมมติเรามีแรม สิบหก จิก อยากให้แบ่งมาใช้ แปด จิก ก็คือเราเอา แปด ไปคูณกับ หนึ่งพันยี่สิบสี่ ครับ ก็คือ แปดหนึ่งเก้าสอง ถ้าถ้าใครมีสเปคแรงๆนะครับ แนะนำให้ตั้ง หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ แล้วกดรันเลยครับ ครับและเท่านี้เราก็ไม่ต้องใช้ ไอ ดี แท้ Minecraft ในการเล่น modspack แล้วนะครับ แต่ถ้าเราต้องการเล่นกับเพื่อนหรือเปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับ เราต้องทำการตั้ง host แล้ว forward port หรือลง mod เพิ่มเติมครับ แต่ถ้าเราไม่อยากยุ่งยากหรือมานั่งตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์ให้ปวดหัวนะ ผมขอแนะนำบริการเช่าเซิร์ฟเวอร์ Minecraft คุณภาพสูงจากคนไทย Minlan เว็บไซต์ให้บริการเช่าเซิร์ฟเวอร์ Minecraft ที่รองรับทั้ง Java Bedrock Cross Platform Plugin และ Modpack อย่างครบครัน จุดเด่นของ Minlan คือเปิดเซิร์ฟเวอร์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าถึงไฟล์และการตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์ได้เหมือนอยู่หน้าคอมเราเอง ราคาย่อมเยาเพียงแค่ ศูนย์จุดสี่หกห้า บาทต่อชั่วโมงเท่านั้น สำหรับ Modpack แนะนำให้ใช้แรมอย่างน้อย แปด จิกเพื่อความลื่นไหล แค่สมัครสมาชิก เติมเครดิต กดเช่าเซิร์ฟเวอร์ แล้วเลือก modpack ที่เราต้องการ แล้วเราติดตั้งเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้น ก็พร้อมเล่นกับเพื่อนแล้วครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าอยากเล่น Minecraft Modpack แบบคุ้มค่าและลื่นไหล เล่นกับเพื่อนได้แบบสนุกสุดมัน ต้อง Minlan เท่านั้น เว็บไซต์ Minecraft ฝีมือคนไทยคุณภาพระดับสากล ขอบคุณครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ See you again next time.